สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับพอดีเมื่อเช้ามี การถ่ายรีวิวนะครับของเจ้าของบริษัทนะครับ ก็เป็นคลิปแม่ลูกรีวิวเนาะนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ตอนนี้มีรถกระบะจอดเรียงรายกัน ห้า คันเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยก็มีลูกค้า walk in ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีทั้งลูกค้ารับรถ นะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมนะครับทั้ง ห้า คันนะครับ ต้องบอกว่ามีแต่รถสวยๆทั้งนั้น นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Toyota หมดเลยนะ นะครับรถต้องบอกว่ารถสวยราคาประหยัดนะครับ ก็ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับคันแรกนะเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับเป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับหนึ่งเก้าสามนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับเป็น สี่ ประตู Prerunner แล้วก็มีล้อแม็ก นะครับเป็นแม็กโครเมียมปัดหน้าเงามานะครับคันนี้ ก็ติดฟงติดฟิล์มมีกันทรงกันสาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์ automatic นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับเป็นเกียร์ automatic นะครับต้องบอกว่าใครที่อยากได้รถสี่ประตูราคาประหยัดนะครับ ติดต่อผมในเพชรยนต์ได้เลย นะครับเดี๋ยวผมขอชมราคาแป๊บนึงนะ <coughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับราคา ห้าแปดเก้า นะครับปี สองพันสิบหก ราคา ห้าแปดเก้า ได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเบาะผ้านะครับรถสวยรถเดิมเลยนะครับรถ ต้องบอกว่ามีให้เลือกหลายแบรนด์แหละจริงๆนะครับนอกจาก Toyota แล้วก็มี Isuzu อีกมากมาย นะครับเนี่ยรถสวยๆเดิมๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมใช้ถ่ายบ่อยๆนะมันจะมีต้นไม้เขียวๆนะครับตรงนี้ก็รถกระบะเยอะนะครับตรงนี้ก็คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ อี ปี สิบหก นะครับราคา ห้าแปดเก้า นะครับรถมีล้อมงล้อแม็กนะครับมีกันชนสแตนเลสแล้วก็มีเซ็นเซอร์สองจุดด้านท้าย นะครับใต้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับคันนี้นะนะครับชุดช่วงล่างด้านล่างก็เดิมๆนะครับรถสวยๆใสๆนะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นของเดิมศูนย์โตโยต้าเลย นะครับรถใช้งานน้อยนะครับเกียร์ออโต้ไมล์แสนต้นๆนะครับราคาห้าแปดเก้าได้เป็นสีดำ นะครับโครงทรงโครงสร้างอะไรเนี่ยต้องบอกว่าสวยเนียน นะครับสวยเนียนเลย นะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับบริษัทเพชรยนต์เราการันตีอยู่แล้วนะครับวันนั้นมีลูกค้าเข้ามาถามบอกว่าเออผมอยู่แถวมินบุรีแต่ผมไม่เคยเห็นที่ไหน เขาบอกว่ามีรถ สี่ร้อย ห้าร้อย คันนะครับเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์น่ะมันตั้งอยู่ในซอยนะเสรีไทยเจ็ดสิบกับเสรีไทยหกสิบแปดมันเข้าได้สองซอยซึ่งข้างในจะเป็น ตัวที่ตั้งบริษัททั้งหมดนะครับรถมันจะจอดอยู่ในนี้หมดเลย นะครับมีที่เก็บรถสี่ที่นะนะครับรถค่อนข้างเยอะ นะครับคันนี้ก็เป็นตัว E เช่นกันนะ Revo ตัว E นะครับคันนี้แต่คันนี้เป็น E Plus คันนี้เป็น E Plus ผมจำได้คันนี้เป็น E Plus นะครับก็เป็นตัว Prerunner สี่ประตูเช่นกันนะครับมีล้อแม็ก ที อี นะครับแล้วก็พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อย นะครับรถเป็นสี่ประตูสวยๆเนี่ยดูสีนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเวลาแสงมันตกใส่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นสีเดิมสวยๆนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับราคา หก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สีดำ นะครับ หกสองห้า นะครับ ได้เป็นสีดำหน้าหล่อนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ คันนี้ราคา หกสองห้า นะครับ เป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ หน้าหล่อนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus กระจกโตโยต้าแท้นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยๆ หล่อๆ นะ รถมีทรงนะครับ เป็นสีดำ สี่ ประตู Prerunner นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าถ่ายปุ๊บแล้วสายเข้าสายเข้ามันวิดีโอมันต่อกันหลายรอบ นะครับเนี่ยคันนี้ คันนี้ปี สิบหก คันนี้ปี สิบแปด นะครับ คันนี้ ห้าแปดเก้า คันนี้ หกสองห้า นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เกียร์ manual นะครับ คันถัดมานะครับเป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ มี Carry Boy ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว Super White นะครับ แล้วก็เป็น Carry Boy เสมอหลังคานะครับ เป็นกระจกบานใหญ่ นะครับ กระจก Toyota แท้นะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ manual เช่นกันนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถเป็นปี สองพันสิบแปด เป็นตัว สองจุดสี่ E ปี สิบแปด นะครับ เป็นตัว standard นะครับ cab เปิดได้นะครับ ราคา สี่แปดห้า นะครับ สีขาว Super White นะครับ ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่เอารถไปต่อยอดธุรกิจ นะครับ เนี่ยเป็นเกียร์ manual แล้วก็ได้เป็นเบาะหนัง นะครับ ได้เป็นเบาะหนัง นะครับ ไมล์ไมล์คันนี้ สองแสนนะ สองแสนแปดพัน นะครับ ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ รถเอาไปต่อยอดธุรกิจได้นะครับ หรือว่าใครเอาไปวิ่งงานอะไรก็ได้หมดเลย นะครับ รถ สวยๆนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาที่ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ปี สิบหก ปี สิบแปด ปี สิบแปด นะครับ คันนี้ก็เป็น Smart Cab เช่นกันนะ คันจริงคันนี้เข้ามาพร้อมกัน นะครับ ราคามันจะ diff กันเพราะเลขไมล์นะครับ เป็นรถกระบะตัวเตี้ยนะ ตัว standard ที่เรามีอยู่ตอนนี้ นะครับ ที่เป็น Toyota Revo อ่ะแล้วคันสุดท้ายคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Middle นะครับ เป็นตัวกลางที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่มีสติกเกอร์ตกแต่งว่า Revo Revolution นะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ หกแสนหนึ่ง นะ ประมาณ หกแสนหนึ่ง นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ แต่ว่าได้เป็นรถตัวปัจจุบันเลยนะครับ สวยๆนะครับ เป็นสีขาว Super White ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน นะครับ สูงต่ำออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Revo เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ ข้างในมันก็จะถูก Minor Change ไปทั้งหมดแล้ว นะครับ ข้างในมัน Minor Change เลย นะครับ พวกหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ ตัววัสดุนะครับเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์นะไมล์หนึ่งหมื่น เจ็ดพันกิโลนะครับพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับ เกียร์ manual หก speed แล้วก็หน้าจอตรงกลาง นะครับ ก็ถูกอัปเกรดมาเป็นจอขนาดใหญ่ นะครับ จากจอเดิมเนาะนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ารถสวยๆนะครับ เป็น Revo Prerunner นะครับ รถทั้ง ห้า คันนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรถพร้อมใช้เลยนะครับ เอามาจัดถ่ายรีวิวกันเนาะวันนี้นะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาที่ผม ศูนย์หกส สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รถสวยๆ เดิมๆนะครับ วันนี้เป็น Toyota เดี๋ยววันหน้าเป็น D-Max แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะ D-Max เข้ามาจุกๆเลยช่วงนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รถมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบริษัทเราสต็อกรถไว้ สี่ห้าร้อย คันเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นเนาะ ตามวิดีโอตามภาพตามคลิปตาม Facebook YouTube ของผมนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ